ไม่น่าเชื่อว่าข้าจะกลายมาเป็นอาจารย์ กรุณาอยู่เงียบๆ
First blood!
ข้าได้ปลดปล่อยเจ้าจากการมีชีวิตอยู่ ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
An ally has been defeated. Enemy double kill!
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
สัญญาณเน็ตมีปัญหา
You have defeated an enemy!
รวมตัว
ปลดปล่อยดวง
An ally has been defeated.
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
An enemy has been defeated.
Dragon and Slayer have appeared.
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี
An enemy has been defeated.
ใช่ไหมล่ะ
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
กลับไปกันบ้านก่อน สัญญาณเน็ตมีปัญหา
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
Ultimate!
อยู่เงียบๆ
ป้อมเลนกลางของ
An enemy has been defeated.
เราถูกโจมตีโจมตี Dark Slayer
An enemy has been defeated.
นั่งแถวหน้า เลยสำหรับแขกท่านนี้
Slayer has been defeated.
Ultimate!
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลยกรุณาปรบมือการปฏิเสธถูกลบล้าง
Onslaught!
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ป้อมเลนมังกรของเราถูกโจมตี
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก
An ally has been defeated. Onslaught.
แนวป้องกันศัตรูหายไปแล้ว super creep กำลังถูกส่งออกไป
An enemy has been defeated.
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลย สายไปแล้ว
Bloodbath.
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
Has been defeated.
น่า มากเลยสำหรับแขกท่านนี้
เลน Dark ระวังด้วย เลน Dark ระวังด้วย ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตี
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก กรุณา ปรบมือ
Your team has destroyed a tower.
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตรา
Bloodbath. Shut down. Dominating.
ยินดีต้อนรับ
ของเราถูกโจมตี
สายไปแล้วที่จะหนี
Legendary!
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตราของข้า
An enemy has been defeated.
ป้อมเลน Dark ของเราถูกโจมตีถูกโจมตี
Your tower has been destroyed.
การเลี้ยวช่างเป็นภาระ การปฏิเสธถูกลบล้าง
โจมตี ทูเลน
Your team has destroyed a tower.
ข้าจะไม่มีวันกลับไปที่ล็อกไฮม์อีก ปลดปล่อยดวงวิญญาณ กรุณาอยู่เงียบๆ การปฏิเสธถูกลบล้าง
ป้อมเลนมังกรของ
An ally has been defeated.
เรา ถูกโจมตี
Legendary!
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตราของข้า
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
Your team has destroyed a tower. Shut down.
สายไปแล้วที่จะหนี
You have defeated an enemy.
ใช้ได้เลย
ป้อมเลนกลางของเราถูกโจมตี
ปฏิเสธถูกลบล้าง
You have defeated an enemy.
ดนตรีทำให้รู้สึกกระปรี้กระเปร่าดี ใช่ไหมล่ะ
ถอย
An enemy has been defeated. You have defeated an enemy.
ขอโทษนะ
กายเนื้อช่างเป็นภาระ
ทำไมมาอยู่ตรงนี้
ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
อากาศข้างบน
An ally has been defeated.
ผู้ชมที่นี่ยอดเยี่ยมใช้ได้เลยการปฏิเสธถูกลบล้าง
Ultimate! Your team has destroyed a tower. Double kill! An enemy has been defeated.
หายไปแล้วที่จะหนี กายเนื้อช่างเป็นภาระ
Bloodbath!
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตราของข้า
An enemy has been defeated. Your team has destroyed a tower.
ยินดีต้อนรับสู่วงออเคสตรา
Dominating! Your team has destroyed a tower.
นี่คืออาณาเขตของ
Double kill! Ultimate! Eight. Victory!